สวัสดีครับอาจารย์สุขุมฮะ
สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับ คุณสรยุทธ์คุณ
น้องไบรท์ด้วย
ค่ะ
น้องคุณใบด้วยครับ
อาจารย์สบายดีนะ
ค่ะ
เอาแม่จะสบายได้ไงแล้วจิตใจก็ร้อนรุ่มเป็นธรรมดา
ได้ข่าวว่าอาจารย์อินมากเลยนะ
ก็นั่นเลยครับจะประสาทกินอยู่แล้ว
อาจารย์บอกให้ฟังหน่อยคือยังไงมันมันมันตึงเครียดใช่ไหมคนตามการเมืองตอนนี้ตึงเครียดนะ
คือคือมันตึงเครียดนะฮะที่ตึงเครียดผมผมกลัวประวัติศาสตร์มันจะย้อนรอยอ่ะนะ
ยังไงอาจารย์
คือเล่นกับนักการเมืองด้วยกันเนี่ยคุณจะเล่นเกมยังไงก็เล่นกันเถอะ
ใช่ครับ
แต่อย่าเล่นกับมติมหาชน
อืม
อย่าเล่นกับความต้องการของประชาชน
อืม
นะซึ่งผมไม่เคยเห็นมาก่อนว่ามีคนมาเลือกตั้งถึง
อืม
เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
ใช่ครับ
อืม
เป็นตัวเลขประวัติศาสตร์เลยผู้มาใช้สิทธิ์สูงสุดเลย
ใช่ครับ
แล้วก็ความรู้สึกร่วมหลังเลือกตั้งก็ไม่เคยเห็นมากขนาดนี้มาก่อนด้วย
อ่ะก็วันนี้นี่ประชาชนก็ตัดสินไปแล้วอะครับ
ครับ
นะฮะว่าเขาต้องการให้ใครปกครองบ้านเมือง
ฮะ อืม
ใครบริหารบ้านเมืองอะนะฮะ
อืม ครับครับ
แล้วยังพยายามจะเล่นเกมเปลี่ยนเกมนะฮะอย่างเมื่อกี้ที่ พูดพูดถึงอะนะ
ฮะ
นะมาต้องไม่เอาร้อยสิบสองอันต่างนี่ทุกอย่างเนี่ยการเสนออะไรต่างๆเนี่ยนะฮะ
อืม
มันมามันผ่านการกลั่นกรองของประชาชนเขาแล้วนะ
คือไม่ใช่เรื่องที่ก้าวไกลเพิ่งมาบอกหลังเลือกตั้งบอกประชาชนมาแต่ตอนเลือกตั้งแล้ว
ถูกต้องครับแต่ไอ้ที่บอกหลังเลือกตั้งนี่อ่อนกว่าที่ตอนบอกตอนเลือกตั้งซะอีก
ใช่ครับ เพราะฉะนั้นอาจารย์กำลังถือว่า ประชาชนเขา endorse แล้วอย่างนั้น
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
อืม
ตั้งแต่วันที่สิบสี่พฤษภานะครับ
อืม ไม่มีเหตุผลที่สวจะมาขัดขวางเลย
ไม่มีเหตุผลเลยครับแล้วที่ดูเนี่ย พอจบเรื่องนี้เอาเรื่องใหม่อ่ะ
เออ
ก่อนที่จะถึงเรื่องนี้มีเรื่องก่อนไม่สำเร็จก็มาเรื่องทีละเรื่องทีละเรื่องคือใจมันจะคือไม่ใช่อะไรอ่ะ
อืม
คือดูแล้วเนี่ยสวก็ยังอยากให้คนที่แต่งตั้งเขาได้มีได้มีได้เป็นกลุ่มอำนาจเหมือนเดิมอะครับ
มันถึงขนาดนั้นเหรออาจารย์อาจารย์คิดว่าสวจริงๆเนี่ยส่วนใหญ่เขาต้องการจะเอากลุ่มอำนาจเดิมเป็นเลยเหรอ
ไม่ใช่ครับผมพูดถึงสวที่เสนอ ความเห็นตามสื่อเนี่ย
อืม
ผมว่าสวที่มีใจเป็นธรรมหรือหรือว่ามองเห็นแก่ บ้านเมืองอะนะ
อืม
อาจจะไม่พูดกันเยอะ
อืมใช่ใช่เขายังไม่พูดเป็นส่วนใหญ่
อาจจะไม่กล้าแสดงตัวน่ะ
เกินกว่าสองร้อยคนเนี่ยยังไม่พูดอะไรนะนะฮะ
ครับ
แต่มีคนที่พูดว่า ถ้าจะผ่านเนี่ยต้องตั้งนายกได้ต้องเอาก้าวไกลออกไปอันนี้มี
ก็ซ้ำหน้าอยู่นั่นแหละ
อืม
เดี๋ยวนี้ผมต้องคอยปิดไอ้รีโมทหนีนะเบื่อ
ฮะ
พอโผล่มาช่องไหนยัง ปั๊บเปลี่ยนได้เลยเพราะอะไรรู้เลยว่าพูดอะไร
เอาแต่มีความคืบหน้าเป็นระยะนะอาจารย์นะ
ความคืบหน้า
เข้าใจใช่ไหมอาจารย์ณวันนั้นมันเป็นยังไงแล้ววันนี้เป็นยังไงพรุ่งนี้เป็นยังไง
คือคือ คือถ้ามองในแง่ดีนะ
อืม
จากผลของการเลือกตั้งประธานสภาเนี่ยซึ่งจริงแล้วผมว่าอันนี้ทำให้ก้าวไกล
อืม
หยุดอยู่กับที่หรือถอยหลังไปสักก้าวนะ
อืม
แต่มันก็มองดูในแง่ดีได้นะว่าว่าฝ่ายอำนาจเก่านี่ยังเกาะกันไม่ติด
ยังไงอาจารย์วิเคราะห์ให้ฟัง
ก็ดูจากการที่คุณ
วิทยา
เสนอคุณวิทยาขึ้นมาเนี่ย
อืม
มันเป็นความคิดของพรรครวมไทยสร้างชาติเพียงพรรคเดียว
ใช่ครับ
แทนที่จะเป็นกลุ่ม พรรคอื่นในกลุ่มเดียวกันเป็นผู้เสนอเนี่ยนะ
อืม
ก็กลายเป็นว่า รวมไทยสร้างชาติเสนอ
อืม
มองดูว่าเอออย่างน้อยที่สุดนะครับในพรรค ของการสนับสนุนคุณพิธาเนี่ยเพิ่มมาสามเป็นสามร้อยสิบสองก็เพิ่มมาอีกสองอ่ะนะ
ขั้วรัฐบาลเดิม อืม อ่ามาจากไหนไม่รู้อีกสองสามคนเนี่ย
จากอะไรฮะ ครับ
เออ
แล้วก็ ปรากฏว่า คุณมันมีเสียงที่ไม่ได้ลงคะแนนเสียงเจ็ดสิบเจ็ดอ่ะนะ
อืม
หมายความว่างดออกเสียงอ่ะ
ครับ
ซึ่งอันนี้ว่าก็พอจะเป็นฟาง
ใช่ฮะ
อีก ทางหนึ่งที่ผมว่าทางคุณพิธาต้องพยายามอ่ะนะ
อืม คืออันนี้กำลังจะ ลองไปดูว่าที่งดออกเสียงเจ็ดสิบเจ็ดเสียงเนี่ยมีทางไหมว่าจะมาช่วยกันรักษาหลักการประชาธิปไตยถูกไหมฮะ
อ่าคือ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 ผมมองดูว่าการเลือกการเลือกคุณพิธานี่ไม่ใช่เป็นเรื่องที่ว่าเลื่อมใสคุณพิธาแต่ว่าเคารพความเห็นของประชาชนนะครับ
อืม อืม คืออาจารย์ก็มองมองว่าอย่างน้อยก็มองในแง่ดีในฝั่งนี้นะว่า ไอ้ที่เขารวมกันยังไม่ติดนะทั้งนั้นเนี่ย
อ่า
เขาร้อยแปดสิบแปดเขาได้มาร้อยร้อยห้าคนใช่ไหม
ร้อยเจ็ดอ่าประมาณนั้นนะฮะร้อยห้าร้อย
ค่ะ
ขาดไปขาดไปแปดสิบกว่า
เจ็ดเนี่ย
แปด
คนน่ะ
ใช่ค่ะ
อ่า
ในจำนวนนั้นเจ็ดสิบเจ็ดเสียงงดออกเสียง
ค่ะ
อ่ายังพอตั้งความหวังบ้าง
อาจารย์ก็บอกว่ามันแสดงเห็นว่าคือถ้าเขาเป็นเอกภาพเกาะกันร้อยแปดสิบแปดปึ๊กเลยเฮ้ยแปลว่ารวมกันติดว่าเฮ้ย
อ่ามันก็มันก็ยากเหมือนกันแบบนั้นใช่ไหม
อ่า
อ่ากองเชียร์ก็มีกำลังใจสมมุติว่าทางนั้นก็เกาะกันได้ร้อยแปดสิบแปดนี่
อืม
อ่าหลายคนในสองร้อยห้าสิบนี่ก็อาจจะตีปีกเขาเงายังเข้มแข็งอยู่
อ่า แต่ตอนนี้แปลว่าเขายังรวมกันไม่ติดเลยนะ
อ่าแต่ตอนนี้ ครับยังยังไปคนละทิศคนละทางอ่ะเพราะว่าควันหลงจากการแยกสองพรรคอ่าควันหลงจากการเลือกตั้งที่แยกพรรคเดียวออกเป็นสองพรรคนี่ผมว่ามันมันมันยังอยู่ในความรู้สึกกันนะ
อืม อืมอืมอืมเพราะฉะนั้นอาศัยโอกาสนี้เรียกร้องหาทางให้
อ่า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 
ไม่ต้องรักไม่ต้องชอบพิธาไม่ต้องชอบก้าวไกลแต่ช่วยกันเคารพประชาชนว่าอย่างนั้นเถอะ
ใช่ครับ ผมว่าหลายคนนะ
อืม
รวมทั้งผมด้วยผมไม่เลือกพิธานะ
<laughs> อ้าว
แต่ผมเลือกตั้งออกมาอย่างนี้ผมต้องเคารพอะครับ
เลือก เออ
ผมไม่ใช่เจ้าของประเทศเพียงคนเดียวนี่ครับ
อืมอืม
ว่ามันจะต้องเป็นไปตามที่ผมคิด
เออคือความรักความเป็นเจ้าของประเทศเนี่ยน้อยลงสักนิดหนึ่งเพราะคนอื่นเขาก็เป็นด้วยเหมือนกัน
อ่ารักรักชาติให้น้อยลงหน่อยคนอื่นเขาก็มีส่วน
อืม เออเราไม่ได้เป็นเจ้าของคนเดียวนะเป็นคนอื่นเขาก็เป็นเจ้าของ
อ่ายิ่งพวกอายุมากๆอย่างอย่างพวกผมเนี่ยคุณจะเป็นเจ้าของประเทศไปอีกกี่ปี
อืม
บ้านเมืองเป็นของคนแต่ละรุ่นนะครับ
ใช่ฮะ มันมันเป็นเรื่องที่รุ่นต่อไปเขาต้องรับผิดชอบบ้านเมืองบ้าง
ครับครับ
อืม
อย่าไปห่วงเขามากเลยครับห่วงตัวเองเถอะ ใครจะใครจะประคองเราเข้าโรงอ่ะ
เออ ไปไปขัดมติลูกหลานมากเดี๋ยวเขาไม่ประคองนะ
<laughs>
อาจารย์คือสวอาจารย์ก็คงเห็นชัดเลยนะว่าโอ้โหมันยากมากเลยนะสามเจ็ดหกอ่ะ
ฮะยากมากฮะ
ใช่ไหมฮะ
แต่ว่าผมว่าสี่สิบห้าสิบน่าต้องหาให้ได้อะ
อ่าเรามา
ผมว่าสองร้อยห้าสิบจะขาดคนมีสติมากขนาดนั้นเหรอ
อืม อืม สี่สิบห้าสิบต้องหาให้ได้แล้วหวังจากสสอาจจะแหกมาจำนวนหนึ่งจากจากขั้วเดิมอ่ะ
ครับ ครับ ครับ
หวังอย่างนั้นถูกไหมฮะ
อ่าผมอาจจะหวังแต่ว่าผมไม่ได้ตั้งอยู่บนฐานของความเลื่อนลอยนะ
อืม
ผมยังจำอดีตสสของประชาธิปัตย์บางคนได้
อืม
ที่ตอนผลเลือกตั้งออกมาปั๊บแม่มาแม่โหนี่แม่เราจะไม่ได้เป็นรัฐบาลเออเราก็จะสนับสนุน
อืมอืม
นะ เสียแต่ว่าคนที่พูดเนี่ยไม่ได้รับเลือกตั้ง
ไม่ได้ เขาสอบตก
อ่า
<laughs> ก็ก็อาจารย์หวังได้จริงๆเหรอปรากฏการณ์อย่างนั้นเกิดขึ้นว่าโอเค ปรากฏการณ์ก็คือว่าไม่ได้เป็นรัฐบาลด้วยแน่เราไม่เห็นด้วยกับคุณด้วยนะ ไม่ชอบคุณด้วยนโยบายคุณฉันก็ไม่ชอบแต่เพื่อรักษาหลักการและเพื่อเคารพประชาชนฉันโหวตให้มันเกิดขึ้นได้จริงเหรอ
ครับ อ่า อ่าแต่ว่าประชาชนก็ต้องการอย่างนี้ ครับ แล้วที่สำคัญคือปลดแอกตัวเองจากอำนาจนอกระบบ
อืม อืม
ปลดแอกปลดแอกตัวเองนะครับ
อืม
ถึงเวลาที่เราจะลุกขึ้นแล้วแสดงความเป็นไทยของตัวนะครับ
อ๋อ ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงมันไม่รวมคติใช่ไหมมันดูเท่นะอาจารย์นะ คือลุกขึ้นมาบอก
<laughs> แต่มันเป็นอย่างนั้นนะครับ
อาจจะลุกขึ้นมาบอกผมนี่ไม่สนับสนุนคุณพิธาเลยนะผมไม่เห็นด้วยนโยบายคุณด้วยแต่ผมขอโหวตให้คุณเพื่อ
ครับ เพื่อให้ประชาธิปไตยก้าวไป
ปลดแอก เพื่อให้เป็นใจก้าวไป
เพื่อให้ผมพ้นจากแอก
แอกเลยเหรอแอกนี่มันเทียมควายนะ
อ่าก็แอกไงฮะ
เออ
คือ เราจะทำอะไรในภาษาคนที่รับเลือกตั้งจากประชาชนเนี่ย
อืม
กลับต้องคอยพะวงคนที่มาจากการแต่งตั้งเนี่ย
อืมอืมอืม
กลับต้องทำตาม ความต้องการของเขาอ่ะ
อืมอืม